สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมรถครอบครัวน่าใช้หนึ่งคันนะครับ สไตล์คลาสสิกหน่อยนะครับ เป็น Van นะครับ สิบเอ็ด ที่นั่ง Toyota Mighty X ครับ ปีนี้ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นะครับ เป็น สิบเอ็ด ที่นั่ง ยังใช้งานได้อยู่นะครับ เอกสารครบพร้อมโอนนะครับ ไปชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ อยู่แถวถนนหทัยราษฎร์นะครับ มีนบุรีนะครับ ลองชมเช็คดูรถทดลองขับด้วยตัวเองนะครับ คันนี้โดยรวมยังใช้งานได้ปกตินะครับ ตามที่แจ้งมา ใครสนใจมาลองขับดูได้เลยครับ สีสวยโดยประมาณตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ยังอยู่ในสภาพที่สวยประมาณนี้ก็ถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับ ไม่มีผุไม่มีชนหนักไม่น้ำท่วมนะครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ คันนี้เบาะด้านท้ายจะเป็นแบบนี้นะครับ ด้านหลังเปิดมานี่เลยครับ เป็น สิบเอ็ด ที่นั่งนะครับ ใครสนใจถูกใจนะครับ มาเช็คมาชมดูรถด้วยตัวเองนะครับ หกหมื่นเก้าพัน บาทครับ หกหมื่นเก้าพัน บาท รถสไตล์นี้นะครับ ถึงปีจะลึกแต่ Toyota อะไรก็มีปกตินะครับ รุ่นนี้โดยรวมสวยๆนะครับ กับสภาพและราคาบวกกับปีนะครับ ถือว่าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆนะครับ ใครถูกใจนะครับ ไปชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ อยู่ที่มีนบุรีนะครับ ก็นำมาฝากนะครับ เป็นกระจกมือหมุนนะครับ กระจกมือหมุน โดยรวมนะครับ แจ้งมาว่าใช้งานได้ปกตินะครับ คันนี้นี่ครับ ถูกใจนะครับ ใครชอบคลาสสิกแนวนี้นะครับ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ถูกใจเข้าใจชอบโดยรวมด้วยสภาพก็ไปชมไปเช็คดูรถทดลองขับนะครับ